อ่าตัวผกผันของความสัมพันธ์นะคะอ่าก่อนอื่นเรามารู้จักบทนิยามมันก่อนนะคะ บทนิยามเขาบอกว่าตัวผกผัน ตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ของความสัมพันธ์ R นะคะ คือ คือความสัมพันธ์นะคะ คือความสัมพันธ์ คือความสัมพันธ์ อ่า คือความสัมพันธ์ซึ่งเกิดจากการสลับที่นะคะ ซึ่งเกิดจากการสลับที่นะคะ การสลับที่ของสมาชิกตัวหน้าของสมาชิกตัวหน้านะคะ และสมาชิกตัวหลัง และสมาชิกตัวหลัง อ่า และสมาชิกตัวหลัง ในแต่ละคู่นะคะ ในแต่ละคู่ อันดับที่เป็นสมาชิกของ R ในแต่ละคู่อันดับที่เป็นสมาชิกของ R นะคะ อ่า วันนี้เราจะเรียนผกผันของความสัมพันธ์นะคะ ผกผันของความสัมพันธ์ เขาบอกว่าบทนิยาม ตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ก็คือความสัมพันธ์ซึ่งเกิดจากการสลับที่ของสมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังในแต่ละคู่อันดับนะคะ ที่เป็นสมาชิกของ R นะคะ ในแต่ละคู่อันดับที่เป็นสมาชิกของ R นะลูกนะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเพื่อนเข้าไม่ได้เหรอหรือยังไง อ๋อเพื่อนส่งงาน ครูคะลานะคะ พยายามเข้าแล้วเข้าไม่ได้มีการไลน์นะลูกเนาะ เข้าไม่ได้ก็ ก็บางครั้งโทรศัพท์เพื่อนบางรุ่นก็เข้าไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าคาบที่แล้วบางคนก็ส่งบางบอกครูว่าเข้าไม่ได้นะคะ คุณครูก็เออเข้าใจอยู่ เดี๋ยวคุณครูอัดคลิปแล้วส่งไปให้ในไลน์กลุ่มอีกทีแล้วกันนะคะ อ่ะแต่ถ้าคนไหนเข้าได้ก็ให้เข้านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบวกคะแนนพิเศษเพิ่มให้นะคะ อ่าถือว่านักเรียนมีความสนใจในการเรียนนะคะ อ่าเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะคะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ ตัวผกผันของความสัมพันธ์นะคะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ อ่า R ยกกำลังลบหนึ่งนะลูกนะ ถ้าเราเห็น R ยกกำลังลบหนึ่งแสดงว่าเป็นตัวผกผันของความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์ R ยกกำลังลบหนึ่งให้เราเข้าใจว่าเป็นตัวผกผันของความสัมพันธ์ R นะคะ อ่า เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่าง อ่า กำหนดให้ R กำหนดให้ R เท่ากับคู่อันดับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง สาม นะคะ สาม สี่ ลบหนึ่ง ศูนย์ อ่า พอแค่นี้แล้วกันนะคะ จงหา จงหา ตัวผกผัน ของความสัมพันธ์
ตัวนี้ยังเป็นการนำเสนอข้อมูลด้วยรูปภาพนะครับในแกน
นะคะ จงหาตัวผกผันของความสัมพันธ์นะคะ
นะครับ นี่คือแกนปริมาณ
ความสัมพันธ์อะไร ความสัมพันธ์ R
วันนี้เราจะมาดูแผนภาพฮิสโตแกรม
พร้อมทั้งหาโดเมน
นะครับ แผนภาพฮิสโตแกรม
นะคะพร้อมทั้งหาโดเมนและเรนจ์
และก็ แผนภาพเช็ค แบบง่ายๆนะครับ
นะคะพร้อมทั้งหาโดเมนและเรนจ์นะคะ
เราดูว่าและแผนภาพการเขียนฮิสโตแกรมเขาเขียนลักษณะไหน
อ่า เราก็มาดูก่อน
นะครับ
เรามาดูโจทย์ก่อน โจทย์กำหนดให้ R นะคะ R ก็คือความสัมพันธ์
การเขียนแผนภาพฮิสโตแกรมใช้ได้ทั้งข้อมูลที่
เท่ากับเซตของคู่อันดับ หนึ่ง สอง นะคะหนึ่งสาม
เป็นช่วงและไม่เป็นช่วง
สอง สาม
นะครับ
สาม สี่ แล้วก็ลบหนึ่ง
แต่วิธี
ศูนย์นะคะลบหนึ่งศูนย์
แต่ในวิธีที่ต่างๆในเป็นช่วงเลย
เขาบอกว่าจงหา
เราหาค่าเป็นเกณฑ์นะครับ
ตัวผกผันของความสัมพันธ์ R
อย่างเช่นข้อมูลนะครับ
พร้อมทั้งหาโดเมนแล้วก็เรนจ์
เป็นช่วงก็คือ สิบห้า
นะคะ พร้อมทั้งหาโดเมนแล้วก็เรนจ์
x นะครับซึ่งเป็นดัชนี
เพราะฉะนั้นก่อนอื่นวิธีทำวิธีทำนะคะ
x มากกว่าเท่ากับ สามสิบห้าแต่น้อยกว่าสี่สิบ
เราก็หาตัวผกผันของความสัมพันธ์
มีสามข้อมูลไหน x
R ก่อนนะคะ
หรือแต่น้อยกว่ามากกว่าชัดเจนว่าค่า
ตัวผกผันของความสัมพันธ์ R
ด้วย
เขาจะเขียนแทนด้วย
ไหนครับเพราะเราเขียนแผนภาพ
สัญลักษณ์ R ยกกำลังลบหนึ่ง
เราจะนำตัวเลขค่าแต่ละค่าสูงสุด
นะคะเขาจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ R ยกกำลังลบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมา
มาทำ และกำหนดค่า
R ยกกำลังลบหนึ่งเท่ากับเซต
ค่าตัวเลข ข้อมูล
เซตของอะไร
แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าข้อมูลเป็นช่วง
ก็คือเซตของคู่อันดับ
เราจะไม่ทราบว่าแต่ละคน
นะคะ เซตของคู่อันดับซึ่งเกิดจาก
มีสมาชิกใน ครับแต่ละคนมีสมาชิกในตัวเลข
เซตของคู่อันดับนะคะ เซตของคู่อันดับซึ่งเกิดจากการสลับที่นะคะ
นะครับถ้าข้อมูลจำนวนเต็มลดลงเป็นไม่ได้ ต้องใช้ เนี่ย ทำไม
ซึ่งเกิดจากการสลับที่ของสมาชิกตัวหน้า
เราจึงต้องใช้ทำต้องใช้สัญลักษณ์นะครับ เครื่องหมายตัวนี้
ของสมาชิกตัวหน้า
คือเราดูว่า
และสมาชิกตัวหลัง
ว่า ข้อมูลจำนวน
นะคะและสมาชิกตัวหลังของแต่ละคู่นะลูกนะของแต่ละคู่
กี่ช่วง นะครับตัวอย่างครับตัวอย่างเช่นครับเราช่วง
ห้ามไปสลับที่ข้ามคู่ไม่ได้นะคะ
สี่สิบถึงสี่สิบห้าชั่วโมง
ต้องคู่ใครคู่มันสลับกันเองนะคะ
ช่วงนะครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเราก็มาดูตัวแรกกันเลย
สามสิบห้าถึงสี่สิบชั่วโมง
คู่แรก R เขาให้ความสัมพันธ์มา
เท่ากันนะครับสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ
คู่แรกก็คือความสัมพันธ์
เพราะฉะนั้นมันก็จะ
คู่หนึ่งกับสสองนะคะ
จาก
คู่หนึ่งกับสอง เพราะฉะนั้นเราก็สลับที่เอาตัวหน้าไปไว้ข้างหลัง เอาตัวหลังมาไว้ข้างหน้าเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคู่แรกก็เลยได้ออกมาเป็นคู่อันดับ สอง หนึ่ง คู่อันดับ สอง หนึ่ง นะคะ ในการหาผกผันนะลูกนะ ในการหาผกผันก็คือสลับตัวข้างหน้าข้างหลัง สลับหน้าไปอยู่หลัง สลับหลังมาอยู่ข้างหน้านะคะ อ่ะ คู่ที่สอง คู่ที่สอง คู่ หนึ่งกับสาม คู่ที่สอง คู่หนึ่งกับสาม เราก็สลับกันใช่ไหมคะ เอาหนึ่งไปอยู่ด้านหลัง เอาสามมาไว้ข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คู่ที่สองออกมาก็คือคู่อันดับสาม แล้วก็หนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่า ถัดไปคู่ที่สาม คู่สอง สาม เราก็จะได้ออกมาเป็นคู่ สาม สอง นะคะ สลับในคู่ของมันเองนะคะ สลับในคู่ของมันเอง อ่า คู่ถัดไป สาม สี่ คู่ข้างล่างนะคะ สาม สี่ ก็สลับออกมาเป็น สี่ สาม แล้วก็คู่สุดท้าย ลบหนึ่ง ศูนย์ ก็ได้ออกมาเป็น ศูนย์ ลบหนึ่ง นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็สลับคู่ออกมาได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบแป๊บนึง เดี๋ยวมองไม่ออก
วิธีการนี้ไม่ยาก
ที่ไม่อยากเขียนสองบรรทัดเพราะว่าเราจะได้หาโดเมนกับเลนจ์ต่อไปนะคะ